เดี๋ยวคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะครับผมพามารับชมกับรถนะครับเข้าใหม่นะครับแบบถ่ายแบบอัปเดตนะบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นการถ่ายแบบคร่าวๆนะคุณผู้ชมครับพาเดินดูนะรถโซนเข้าใหม่เนี่ยประมาณ 30ถึงเกือบ40คันเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูกันใครสนใจคันไหนเพิ่มเติมนะครับจำเลขทะเบียนแล้วโทรมาหาผมด่วนๆได้เลยใครสนใจรถอยู่หารถมือสองอยู่พาเดินดูแบบนี้สนใจนี่ครับรีบติดต่อเข้ามาดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยท่านเลยนะครับเดี๋ยวนี้มาอัปเดตโซนรถเข้าใหม่กันบ้างดีกว่านะก็สต็อกแน่นๆเลยนะครับมีเข้ามาเยอะนะครับทั้งแนวแบบเนี้ย
เอาง่ายเลยเหรอ
รถครอบครัวแบบเนี้ยครับนะเอาง่ายเลยวันนี้เดี๋ยวมาลองให้ดูกันไม่ได้อัปเดตสต็อกเลยนะก็มาอัปเดตดูกันมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวราคาเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้นะบนหัวคลิปละกันเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้แบบว่า ป้ายสคบยังไม่มานะก็มีหลากหลายคันเลยคุณผู้ชมนะครับ เนี่ย MU-X เนี่ยหล่อๆเยอะเลย นะครับทั้งตัวที่เป็นแบบ จัดทรงมาให้แล้วแบบนี้นะครับก็มีให้นะครับหล่อเลยอันนี้น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 นะขับ2นะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว Ultimate นะครับปีใหม่ด้วยนะครับก็คันนี้ผมเคยมีถ่ายคลิปแบบว่ารีวิวนี่ครับไว้ให้ดูด้วยนะครับในหน้าเรียกว่าอะไรอ่ะในช่องนะลูกค้าไปเลื่อนดูได้เดี๋ยวเพิ่งไปคันนี้รุ่นอะไร Fortuner อะไร Legender เป็นตัวไหน 2.8 อ่ะฮะราคาอะไร เราเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ยให้ดูคร่าวๆนิดนึงคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวราคาผมขึ้นมาให้บนคลิปแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ได้กล้อง360เลยใช่ปะ ได้กล้อง360เลยเนาะนี่ประวัติศูนย์เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึง นี่คุณผู้ชมไมล์ประมาณ 110,000นะครับอยู่เวทประมาณนี้ออปชั่นจัดเต็มเนาะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าภายในดำแดง สวยมากนะนี่มีพรีเซนเตอร์นั่งอยู่ด้วยวันนี้ นะก็แป๊บนึงนะขอให้ดูข้างในหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นรถบ้านชัวร์เลยมีพรม 3D รอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วได้พรม diamond cut หลังคาดำสวยๆเลยนะปีอะไรนะคันนี้ ปี <laughs> สักครู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ทีมงานดูให้แป๊บหนึ่งรถมันเพิ่งมาจริงๆคุณผู้ชม นะก็เลยมาอัปเดตสต็อกให้ดูกันนะเยอะเลย นะครับแล้วก็โซนนี้อีกนะพวกเก๋งกระบะซีวิกนี่กระบะล็อตนี้เข้ามาเยอะนะครับ ปี21จะ22 1,100,000อ๋อเป็น Black Top ขับ2คุณผู้ชมนะเดี๋ยวราคารายละเอียดเนี่ยผมขึ้นบนหัวคลิปให้อีกทีแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยแคปหน้าจอนะแล้วก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับในบ้านเขียวหรือว่าในไลน์นั่นแหละคุณผู้ชมครับทักกันเข้ามาได้เลยนะสแกน QR Code หรือโทรกันเข้ามาได้นะทะเบียน5363นะเลขสวยนะคุณผู้ชม นะครับเลขสวยรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับกรอบป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น เพชรยนต์ นะครับเนี่ยก็คือสภาพแรกรับจริงๆยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำอะไร นะแต่รถสวยครับบอกเลย นะหลากหลายคัน นะครับหลากหลายรุ่นเลยเดี๋ยวพาเดินดู นะครับแล้วก็มีคันนี้เป็น Mu X นะครับทะเบียน 9124 นะครับ 9124 สีขาวนี่ก็เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือปรับสภาพเหมือนกัน นะเพิ่งมา เมื่อช่วงเมื่อวานนะครับช่วงประมาณเย็นๆ เนาะแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าคันนี้ก็เนื้อหอมเหมือนกันนะคนสนใจเยอะนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นพาดหัวไว้ให้นะคุณผู้ชมนะ ต้องเรียนแจ้งตามตรงนะครับรถมันเพิ่งมาจริงๆนะครับภายในก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ เนาะเบาะคูแม็กตามสไตล์ Mu X นะออปชั่นก็คือถือว่าจัดเต็มเหมือนกันกระจกตัดแสงนะครับพวงมาลัย multi ปุ่ม push start นะครับเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าจอกลางมีมาให้ครบ นะถือว่าน่าใช้นะคันนี้น่าใช้ นะครับ <coughs> ภายในสวยนะ หน้าปัดก็เป็นดิจิตอล นะครับแบบนี้เลย โอเคภายในโอเคเลยนะครับไม่ขี้เหร่ นะครับนี่คือรถเพิ่งเข้าใหม่ นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ภายในไม่มีโทรมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง ในคลิปนี้เร็วๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะบ้านๆง่ายๆเลยคลิปนี้มาเดินอัปเดตให้ดูกันก็รายละเอียดอ่ะหากสนใจเพิ่มเติมคันไหนเนี่ยพี่ทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามอย่างแน่นอน นะครับ แต่คันนี้ผมชอบมากสวย นะทรงสวยนะครับจัดทรงให้เรียบร้อยลงล้อเรียบร้อยนะ TE 37ก้านยกจุดแดงงานตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หลังคาดำนี่ได้ปลายท่อมาด้วยนะครับนี่ครบเลยนะครับ หล่อๆนะครับ ก็อัตราเร่งดีครับลองขับและขับสนุกขับง่ายมากนะครับคันนี้ลองเทสแล้วนี่เข้าใหม่ของจริงเห็นไหมขี้นูขี้นกอยู่ครบเลยเนาะแล้วก็มี อัลติส นะ มีนี่ด้วยคุณผู้ชมอีซูซุนะครับอันนี้เป็น 1.9 นะครับ 400,000 กว่าบาท นะเป็นตัวใหม่ นะเดี๋ยวราคารายละเอียดลงให้ดู นะครับแล้วก็มี Fortuner นะครับ 200,000 กว่าบาท 249,000 นะแล้วก็มีพวก Revo เนี่ยตัวหน้าหล่อหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาใหม่เยอะเลย นะครับหลากหลายคันเลย นะพาดูเรียวๆนะสนใจคันไหนแคปหน้าจอนะราคาที่ไม่ได้พูดนี่ไม่ใช่อะไรเพราะรถมันเข้าใหม่ครับ นะรถมันเข้าใหม่จริงๆนะมีอัลติสนะครับ นี่อัลติสหน้านี้ก็มี นะภายในอ่ะดูครับข้างในนะครับ Vios Altis เยอะมากนะครับคลังของเราเป็นคลังใหญ่ นะเป็นคลังใหญ่ นะครับ Vios นี่ตัวท็อปเลยตัว S หายากมากนะครับรุ่นนี้นะใครสนใจรีบนะคุณผู้ชมนะคันนี้ไปแล้วนะ มาได้ครึ่งวันนะครับติดจองนะครับเป็นรุ่นที่หายากมากคนจีบเยอะมากคุณผู้ชมครับมีลูกค้าจบสดไปแล้ว นะเป็นตัว Yaris ที่เป็นตัว RS แท้ หายากนะดิสเบรก4นะครับปุ่ม Push Start ครบนะครับ Navara ตัวท็อป นะมีให้นะเป็นตัว cab นะครับแล้วก็มี Altis โอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าสนใจขนาดนี้แคปแล้วทักมานะ แคปแล้วทักมานะครับยาริสหน้าหนวดราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาท นะครับปีใหม่ๆไม่ใช่ครับไม่น้อยๆมีให้ นะครับแล้วก็นี้กำลังล้างกันเลยดูซิมีอะไรบ้าง นะมียาริสนะครับ เข้าใหม่ สีแดงคันนี้สวยนะ319,000ผ่อนประมาณ 5,000 นะครับเป็นตัว 1.2e ปี 18 นะครับแล้วก็ด้านในนี่รีโว นะตัวหล่อเลยรถเนี้ยเข้ามาเยอะนะวันนี้เมื่อวานเติมเข้ามาประมาณ4ประมาณ 5 คัน นะครับเป็นรถจากหน่วยงานประวัติศูนย์เป๊ะนะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีสีขาวแบบนี้ด้วย นะครับนี่ก็เพิ่งเข้าใหม่ นะ สวยครับน่าใช้ ใครหาอยู่นะรีโวนะครับรีบมาจัด นะครับแล้วก็เป็นพวกเนี่ย Cross นะครับ Camry สเปคหายากนะครับ 999,000 นะเป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะพรีเมียม นะครับปี 2022 หน้า Minor Change นะครับใครสนใจจัดนะคันนี้ราคา 999,000 บาทประหยัดไปเยอะมากนะครับ แล้วก็มีซิตี้พันโบ นะสีดำนะครับ 400,000 กว่าบาท นะครับ มีอะไรอีกมีอัลติส นี่อัลติสสีดำมีมาให้ นะคันนี้ไม่เกี่ยวนะเขาเอาเบาะมาส่งนะครับแล้วก็มี แคมรี่ นะครับเป็นตัวไฮบริด นะครับมีเข้ามานะเดี๋ยวพาเดินดูโซนนี้นิดนึงนะโซนด้านหลัง นะรถเข้าใหม่ นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่กำลังดู คลิปอยู่ณตอนนี้นะครับมีหลากหลาย segment เลย นะแล้วก็มี ตัวทะเบียนประมูลด้วยหนุนนะครับ เป็นตัวFortuner นะครับ ตอนนั้นก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูกัน นะครับมีอะไรอีก Camry นี่เยอะเลยมี Camry สีพิเศษ นะครับเป็นตัวไฮบริด นะครับ Fortuner นะครับ Altis Cross นะครับอะไรอีกAltis นะครับ Camry Vios คุณผู้ชมเห็นไหม เยอะเลยนะคลิปนี้อาจจะพูดแบบเร็วๆนะครับใครอยากมาเหมือนกับอัปเดตอะเหมือนพาลูกค้าเดินดูตลาดอะคุณผู้ชม นะแต่นี่คือรถเราหมดเลย นะครับมี Altis Altis นี่เยอะนะ Altis เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับเพราะว่ามันทนน่าใช้นะครับและช่วงล่างเขาปรับใหม่นะถือว่าดีมากๆนะครับมี MU-X Altis Yaris Cross โอ้โหเพียบเลย นะครับ พึบพับเลยนะใครสนใจอยู่รีบจัดนะครับมี Civic FC นะ Yaris นะครับไฟแบบนี้ตัวหน้าหนวด นะราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมตอนนี้บอกเลยว่าจับต้องได้ผ่อนไม่แพงเลย นะครับแล้วก็เป็นพวก Altis นะแล้วก็ Yaris นะครับหลังคาดำตัวท็อปแบบนี้ มีมาให้ นะครับ มี Civic FC Altis นะพวกนี้ก็เดี๋ยวก็กำลังจะไล่ติดฟิล์มให้อะไรให้นะครับ เฮ้ยคันนี้สวยนี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับ HRV สีดำนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับหน้าปัจจุบันนะครับ EHEV ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัว RS ตัวท็อปนะครับใครสนใจก็จัดได้นะ สนใจแคปหน้าจอทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มี Yaris นะคันนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับมีให้นะครับประมาณนี้เลยนะใครสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามานะคุณผู้ชมนะครับที่ผมได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 091-027-2415 นะครับเบอร์โทรสามารถแอดบ้านเขียวแล้วก็สามารถติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผ่านช่องทางต่างๆด้านล่างนะครับสะดวกแบบไหนติดต่อเข้ามานะมาเดินเลือกตัวจริงได้นะรถมีเยอะนะคุณผู้ชมนู่นนะเนื้อที่ตรงนี้เราเยอะนะครับมีทั้งหมด3โกดัง3สาขานะครับอยู่ย่านมีนบุรีหนองจอกนะเปิดทำการมาแล้ว26 ปีนะครับฝากไว้ด้วยนะของผมก็เป็นรถที่คัดมาจริงๆนะครับได้มาตรฐานจริงๆนะครับรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักนะครับจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้เอาง่ายครับผมขายรถแต่เวท5ดาวมีใบเซอร์การันตีทุกคันตรวจสอบเช็คครบ274รายการดอกเบี้ยพิเศษมีให้ฉะนั้นถ้าสนใจหรือมองหาอยู่รีบเลยติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับวันนี้วุฒิก็ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนแล้วกันเนาะแต่เพียงเท่านี้และคลิปหน้าจะมาถ่ายรถรุ่นไหนให้ดูกันหรือว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคอมเมนต์เข้ามาเลยคอมเมนต์รุ่นคอมเมนต์ทะเบียนเดี๋ยวถ่ายคลิปคันนั้นแบบคันเดียวแบบโดดๆให้ดูกันเลยคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมโซนนี้สวัสดีครับ